สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ผม POC Glass นั่นเอง วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Warzone Mobile เช่นเคยครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในแบบ Resurgence นั่นเองนะ ก็ตานี้ก็เล่นกับเพื่อนในเกมไปแล้วนะครับ ทุกคนบอกเลยว่าเดือดมากๆนะ แล้วก็ตานี้เซอร์ไพรส์มากๆนะครับผม ผมสุ่มไปเจอครีเอเตอร์คนหนึ่งด้วยนะครับทุกคน บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะ ผมเพิ่งรู้ด้วยนะครับผมว่าเป็นครีเอเตอร์นะ บอกเลยว่าคลิปนี้สนุกมากๆนะครับผม ก็ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม
ทำ คิวทำอยู่ล็อบบี้วะ
ไปครับทุกคน เดี๋ยวเราลงกันดีกว่านะ ที่เดิมครับทุกคนก็คือ
อยู่หน้าล็อบบี้ของ
Control Center นั่นเองนะครับผม
คิวคิวเล่น
โอ้คนเยอะมาก
เจอใครบ้างเนี่ย
อุ้ย คนหรือเปล่าไม่ใช่คนอุ้ย ไอ้เชี่ยมันเอาหมัดไล่ต่อยผม โอ้โหทุกคนมันเอาหมัดไล่ต่อยผมร่วงเลย สวยครับ เราชุบละ เอาปืนยิงไม่ทันเลยทุกคนมันเอาหมัดไล่ต่อยเลย บอกเลยว่าหมัดใน Warzone เนี่ยโกงมากๆนะแบบต้นเกมอะเอาแบบไล่ต่อยนี่โคตรโกงอะ เดี๋ยวเราหาปืนก่อนนะครับผม ผมมีแต่ปืนอะไรนี่เดี๋ยวเราไปหาคนกันดีกว่าครับทุกคน
อาจจะกินบอทตึง
<laughs> skin bot ตึงๆใครอยากเติมเกม
เฮ้ยของไม่เท
Warzone ราคาถูกนะครับทุกคนแนะนำร้าน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัด สุดคุ้ม โดนใจ สามารถเติมได้ที่แอดไลน์ RichmanX อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะคะว่าจะเติมเกมอื่นๆ ผ่านเว็บไซต์ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับเลย เหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ด้วย พร้อมบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกม 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมง่าย เติมเข้าไว ต้อง Richman Shop
เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนนะครับผมแนะนำเลยนะ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราฟาร์มเสร็จแล้วเราไปหาคนกันดีกว่านะเพื่อนไปกันหมดแล้ว โหในแผนที่เยอะมากทุกคน น่าจะเป็นบอทนะข้างหน้านู้นนะผมไม่ได้ยินเสียงปืนแม้แต่นัดเดียวเลย เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์2 นัด 3 นัดอุ้ย เสียงคนยิงเหรอ มีคนยิงเฮลิคอปเตอร์นะทุกคนหนีก่อนแล้ว
อยู่
น่าจะเป็นคนนะครับผมคนที่ยิงเฮลิคอปเตอร์นะ เหมือนจะลงมาแล้วเฮลิคอปเตอร์
ตอนนี้หมูสับกัน
เฮ้ย คนหรือเปล่านี่ ไม่เหมือนเป็นคนเลยทุกคน
กูวางระเบิดไปเมื่อกี้
อ๋อลงมาละ
เหี้ยบอทมาเหยียบเฉยเลยสัตว์
<laughs> คนนั้นน่ะ
บอทมันชอบโดนเหยียบระเบิด
เอ๊ะ อยู่ข้างบนเลยเพื่อน
วางให้คนเหยียบแม่งบอทแม่งมาเหยียบ
ผมจะขึ้นไปยิงยังไงดีนี่ถ้าขึ้นบันไดไปน่าจะโดนยิงแน่เลยผมว่า
ไปที่
อยู่ข้างบนหลังคาเลยครับเพื่อน
บอทมันเนี่ย
เพื่อนจะได้โอ๊ย มันต่อย อะไรไม่รู้ทุกคนเหมือนมันต่อยกันได้ยินเสียงต่อย เดี๋ยวเราหามุมครับ น่าจะต่อยกันนะทุกคนเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงหมัดต่อยกันอะ ไม่รู้ว่าใครต่อยกันนะ
บอทเยอะจังวะ
ขอยิงฟรีน้อย สวย เฮ้ย ออกเนาะคนด้วยนะทุกคนเพิ่งลงมาเลย
ด้วย
เฮ้ยเสียงรถ อ๋อเพื่อนเบอร์3ขับนะครับทุกคน เสียงยิงข้างบนเหรอเฮ้ยเสียงใครวะ ตรงหน้าเพื่อนก็มีนะครับผม เฮ้ยข้างหลัง คนด้วยนะ เนาะสวยครับ
เอ้ย
อ้าวเบอร์2เนาะทุกคน
อะไรวะเนี่ย
โดนไกลๆยิงมานะ
สัตว์เพิ่งเดินมาเอง
อ๋ออยู่ในห้องน้ำเล็ก
โอเคครับเพื่อนห้องน้ำเล็กนะ เฮ้ยคนนี่ เฮ้ยมันมาตรงไหนวะทุกคนตัวนั้น ขอโหลดเอาก่อนนะ โอเคครับปุ๊บ ลงมาละ ขนาดละ เยอะจัดทุกคนงงไปหมดละ น่าจะวิ่งไปแล้วนะตัวนี้ยิงผมอีกเอ้ยอ้าวมีคนเดินแหลมทุกคน เดินมาโลกเลย น็อกสวยครับนี่ ตามเลย ข้างในเหมือนจะมีนะทุกคน เห็นไหมในแผนที่นะครับผมอยู่ใกล้ๆผมเลยนี่ แล้วเสียงมันจะอยู่ข้างบนด้วย เดี๋ยวเราขึ้นไปเช็คดีกว่านะครับ อยู่ไหนเอ้ย หนอเกือบขีดทุกคน นี่เอาฉิบป่ามีดว่าว โดนดักอยู่นะทุกคนผมได้ยินเสียงอะไรว่ามันมีคนอยู่นะ แต่ไม่คิดว่ามันจะดักอยู่ตรงนี้นะตกใจหมด เกือบขีดทุกคน ดีนะยังพิ้วอยู่นะครับผม เราขึ้นไปเล่นข้างบนกันดีกว่าครับเรารอยิงฟรีนะ ถ้าจะมีคนเพิ่งเกิดมาเยอะอยู่เอ้ยข้างหน้า ยิงไม่โดน เอ้าหาย ไปไหนละ ซ้าย เอาเนาะ ปามีดว่าวแล้วทุกคนแล้วผมจะปรับความไวหน่อยละปามีดว่าวเยอะมากเลยนะครับทุกคน กดปืนผิดเอ้ยคนเพิ่งลงมาเลยนะข้างหน้า เฮ้ยซ้าย เอาเนาะสวยครับ ซ้ำเลย ข้างหน้าอีก จะไปแล้วอ่ะทุกคนยิงไม่ทันผมช่วยเพื่อนไม่ทันนะ ตัวเพิ่งลงตัวลงใหม่เลยนะ ขนาดละ น่าจะลงไปแล้วนะครับผม เพื่อนโดดตามไปแล้ว เดี๋ยวเราอยู่ข้างบนนี้ก่อนนะทุกคนเพราะว่าข้างบนเนี่ยเราได้เปรียบศัตรูนะครับผม เราเห็นทุกมุมมองนะอยู่ข้างบนนี้นะโกงมากผมบอกเลย อยู่ที่สูงนะครับผม ผมกลัวไอ้ตัวนี้มันหายไปข้างบน มีตัวเนียนอยู่ข้างบนด้วยนะครับผมแล้วก็ซ้ายมีคนชิดยังไงข้างล่าง เฮ้ยยิงไม่ทันว่ะ เราผมตามเลยทุกคน อยู่ข้างบนได้ยิงฟรีนะ ขอข้างหลังไม่มีนะ เฮ้ยเสียงคนขับรถ เฮ้ยยิงไม่โดนเลย โอ้เข้ารถหมดเลยทุกคน เข้ารถหมดเลยอ่ะอุ้ยอุ้ย มาจากไหนนี่ เกือบขีดทุกคน เฮ้ยมันมาจากไหนวะ ตัวเนียนนะครับผมตัวสุดท้ายพอดีเลย เกือบขีด ตรงเบอร์3เดี๋ยวเราไปช่วยเบอร์3ครับเบอร์3เนาะ ข้างหน้าเลยครับเพื่อน เนาะ สามเคียวมีเบ้าหลัง น็อกหนึ่ง ข้างหน้า น็อกอีกสวยอุ้ยน็อกหมดทุกคนนี่ ที่ขีดป่าวีไม่โดนอีกแล้ว เกือบเยอะจัดทุกคนตรงเนี้ย โอเคเพื่อนซื้อเกิดละ เพื่อนชุบให้แล้วนะครับผม โหคนโคตรเยอะทุกคนตานี้เดือดมากนะ เหลือกี่ตัวนี่ มันจะเหลือตัวเดียวนะทุกคน อ้าวจบแล้วครับทุกคนตานี้จบเร็วมากเลยนะก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมว่าผมเจอครีเอเตอร์คนไหนนะผมก็เจอแอดอู่นั่นเองนะครับทุกคนก็ใครไม่เคยเข้าไปดูนะครับผมเข้าไปดูกันได้นะก็เขาไลฟ์สด TikTok ทุกวันเลยนะครับทุกคนก็เข้าไปดูกันได้นะครับผมบอกเลยว่าไปเจอแอดเนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะว่าเป็นแอดนะครับผมไปคอมเมนต์ไงแล้วเขาก็บอกว่าเจอผมอะไรเงี้ยผมก็เลยอ๋อมันดูคลิปนี้นะครับผมอ๋อเจอคลิปนี้เลยนะครับทุกคนประมาณนี้ครับทุกคนบอกเลยว่าตานี้มันมากๆนะก็ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไว้เจอคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ